สวัสดีครับวันนี้ก็ ที่แปด สิงหาคมสองพันยี่สิบสี่นะรอบแรกเราไม่รู้โชเฟอร์บรรยายไปไหน โบรอน รอบนี้ยูเรียสี่หกศูนย์ อ้าวเป็นไงเดี๋ยวเชิญเพื่อนๆรับชมกันได้เลยนะครับ วันนี้เราไม่ค่อยเมื่อยนะแต่ว่าเอวแน่นอนนะถ้าขับรถไถนานๆแบบนี้หลุมเยอะชิบหายแปลงนี้
ไปฮอกเลยฮอกเลยฮอกเลย
อ่ายูเรีย นะกับแปลงนี้สุราษฎร์เจ็ดอายุประมาณเจ็ดปี เข้าหลังบ้านแล้วแปลงนี้รู้สึกว่าหรือว่ามากกว่านิดหน่อยมากกว่าสักปีสองปีประมาณนั้นแหละ
ฮะ
ใช่
แปลงนี้หลังค่ะ หลังบ้านก่อนค่ะ
ใช่
ค่ะแปลงนี้ปลูกหลังค่ะ
สูงกว่าหลังบ้านอีก
หลังบ้านหัวนอนก่อนค่ะ
ประมาณเจ็ดปีแล้วเจ็ดปีแต่ว่าในศูนย์วิจัยมันพูดบ้างเขาจะได้ยินกูไหม
มึนแล้วค่ะ
อยู่ในศูนย์วิจัย
มะเร็งมะเร็งมะเร็ง นั่นนั่นขึ้นที่หน้าแล้วนั่นตัดม่วงท่อนม่วง ไปจ้ะนี่
ให้คนที่บ้านมานั่นก็ได้เดี๋ยวกูได้ยกผัก โบรอนเอาที่บ้านมาสักแปดสอบก็ได้ อืม ตัว
ถ้ามีกี่สิบสอบก็ได้ไปเผื่อนี้เหลือได้ไปหลังวัดเลย
ให้มึงมารับ มารับแล้วก็ไปเอาไปก็มาเลย
ไม่เต็มเลยอะ
ไม่รู้ยังเท่าไรเลยกันที่บ้าน
ไป
มันยกตั้งไว้เลย
ไปดูกันได้นะทุกคนใส่สี่หกศูนย์ศูนย์นะยูเรียนะ ฝนก็น่าจะไม่ตกแล้วนะวันนี้นะ เดี๋ยวก็เข้าไปเกินนะบันไดอีกนะทุกคน
โลก
แม่มาเองก็ได้ไม่ใช่บื้อ
ที่หนอ ที่หนอหมอผมบน ทำได้บ้างอ่ะ
อันนี้ทุกคน
ถูก
ใส่กองทางน่าจะไปไม่เยอะนะทุกคนเพราะติดหญ้าอะไรด้วยนะแปลงนี้ หญ้าเยอะอยู่นะ เมื่อวานพื้นที่ไหนฝนตกบ้างคะที่นี่คือหนักมากเลยนะฝนตก มืดฟ้าเลยนะฟ้ามืดหมดตั้งแต่สี่โมงนะทุกคน บ้านเราเข้านอนตั้งแต่ หนึ่งทุ่มเลยนะเมื่อคืน เหมือนมันจะดึกมากเลยตอนนั้นอะ หนึ่งทุ่มนี้เหมือนเปิดประตูออกไปเหมือนจะมืด มากๆแล้ว ก็เลยเข้าห้องนอนกันเลยนะ นี่นะคะปุ๋ย ถ้าเราใส่กับรถมันก็จะกระจายอย่างนี้นะทุกคน กระจายได้ทั่วนะ
ก็เลยกับรถมันก็จะเปลืองอ่ะ
มันกระจายได้ทั่วนะ ถ้าใส่กับคนมันก็จะเหนื่อยนะ
ไม่เหนื่อยแต่มันจะไม่เปลือง
มันก็เปลืองเหมือนกันนั่นแหละ ใส่คนน่าจะเปลืองกว่าใส่รถนะ เพราะว่าที่เราเอาไปใส่ปาล์มแปลงเล็กใส่คนนะ เปลืองชิบหายนะ
ก็ใส่มากพอแปลงเล็ก
ใส่มาก
แปลงเล็กได้ต่อเลย
ใส่สองคัน
ฮะ ไอ้ไอ้เนี่ยไอ้เนี่ยพี่โอ๊กอ่ะ
สี่หกใส่สองคัน ใส่คันหนึ่ง ใส่ คันเล็กนั้น สองโล ใส่ต้นละสองโลหมดเลยนะ ไม่ใช่เล็กนู้นะ เล็กนี่
อ๋อเล็ก
เล็กนู้ใส่เท่านั้นก็ตายหาหมดแหละ
กูบอกรถได้เลย
โบรอนใส่ สองช้อน
กี่ บอกได้กี่ช้อนละ
แบงค์ใส่สองช้อน แบงค์นู้ใส่ช้อนเดียว
แปลงนั่นใส่ช้อนเดียวแปลงปลาไทย เต็มเอารู้ไหมเนี่ย เต็มไหมเนี่ย
ลูกเต็มหมดแล้วนะตอนนี้
ได้ไม่แทงดิแทงจะ
แทงทิ้งหมดแล้ว
แทงค่ากันอยู่ไม่แทงทิ้งต้องรอบเลย
แทงทิ้งหมดสองรอบแล้ว เดี๋ยวรอบนี้เราจะขายแล้ว เอาจริงแล้วรอบนี้นะทุกคน <laughs> เอาจริงแล้วนะ เพราะว่าเม็ดมันเริ่มเต็มเม็ดก็ไม่เป็นแล้วนะตอนนี้ มันรถไถไปอยู่ตรงไหนนะทุกคน เอามันเวียนเข้าไปทางในโน้นนะ เราไปซื้อปาล์มพันธุ์ใหม่มานะทุกคนเมื่อวานวันซื้อนะ ไปซื้อพันธุ์ เขาเรียกนะ ซี พี ไอ นะทุกคน ไม่เคยได้ยินนะ แต่ว่าเจ้าของช่องเขาเคยได้ยินแหละ ไปซื้อ ซี พี ไอ มา เห็นว่า ทลายก็ดกอยู่นะ คล้ายๆกับสุราษฎร์สองหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ นี่เขาก็บอกอย่างนั้น สุราษฎร์สองผสมโกลเด้นนะ ตัว เค บี ธรรมดานะเขาบอก เพราะเราไปซื้อตัวธรรมดามานะ ตัวไม่ได้ซื้อตัวแบบ อีกตัวนึงเรียกไม่ถูกนะ ซี พี ไอ นี้ก็คือเรียกได้แค่นี้ ต้นหนึ่งหนึ่งร้อยสามสิบบาทนะ เราจองในงานนะทุกคน ต้นใหญ่มากนะ หนักมากทุกคน ปวดเอวเลยยกเมื่อวาน เอาไปซ่อมนะ เห็น เห็นเขา แบบพูดกันเยอะนะว่าก็ ก็ใช้ได้นะลูกนะ ของ ซี พี ไอ แต่เราไม่แน่ใจเพราะว่า ไม่เคยได้ยินเลย ส่วนใหญ่ก็ ถนัดไปทางโกลเด้นนะตอนนี้นะ เพราะว่า ศูนย์วิจัยสุราษฎร์เจ็ด ศูนย์วิจัยเนี่ยที่เราไปเอาสุราษฎร์เจ็ดเนี่ยเขาก็ไม่ได้เปิดจองให้กับชาวสวนนะ เขาเปิดจองให้แค่พ่อค้าคนกลางนะ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าจะเปิดจองให้พ่อค้าคนกลางทำไมนะ จริงๆถ้าส่งมือมาให้ชาวสวนเลย ชาวสวน จะมีรายได้นะ น่าจะแบบให้ชาวสวนดีกว่านะทุกคนว่าไหม ไม่ต้องผ่านคนกลางนะ ผ่านคนกลางมันก็ คนกลางกินอีกทีนึงนะ มาขายชาวบ้านต้นสองร้อย กินไปตั้งร้อยสามสิบบาทเนี่ยคนกลาง รถไถมาแล้วตอนนี้นะ รถไถคันนี้ไม่เคยเห็นนะครับ รถไถมาทางไหนนะทุกคนมาลุ้นกันนะ เกิดอะไรขึ้นทำไมถึงหวานตรงนี้อีกนะ ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะปุ๋ยไม่ออกอ่ะ ปุ๋ยหมดแล้วนะ มันเอาไปเทมาไหนหมดวะ งงมากเลยนะ โอเคนะคะ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะคะ กับการใส่ สี่หก นะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ